อยากกินซอกเล็กไปหาซอกเล็กย่าๆก็บ่ขาย
ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอพบปะกันครับ วันที่ตั้งลาบ อันนี้ป่นกบครับ ป่นกบเจียวปลาแดก ปิ้งเนียงไก่ ลวกผักบุ้ง นะครับ มากินข้าวเช้านำกัน กินข้าวเช้าแล้วก็ไปเฮ็ดงานครับ มื้อนี้สมปูนสิบสอบ อัดแบบเต็มที่ครับ เป็นตาแซ่บแท้ๆเด้อ
เฮ็ดเองซื้อบ่
ป่นกบอ้ายเพิ่นไปไต่มาหมู่บ้านเมื่อก่อน ฝนตก อืม